ก็สำหรับออฟครับ วันตั้งแต่ตอนเช้าเลยตอนเช้าวันแรกที่เรามาเจอกันที่รถบัสผมก็คิดว่าเอ๊ะใครจะมาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าทริปนี้ทางดาราเดลี่ก็เปิดให้เราจองไว้นานพอสมควรใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ได้มาพอได้มาปุ๊บก็อ่ะได้มาเจอก็ เหมือนกับว่าเรา ไปตามงานข้างนอกครับไม่ค่อยได้เจอกัน นานๆหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนานๆแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาพูดคุยกัน แนะนำติชมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่เป็นไรน้องออฟได้ไม่หันหลังพี่กุ้งมายืนข้างๆอ่ะโอเค
<laughs> พอมา มีทริปมีเที่ยวเนี่ยก็ได้ใกล้กันมากขึ้นแล้วก็มีเวลาสนุกมีเวลาคุยกันเล่นเล่น กิจกรรมสนุกๆด้วยกันมากขึ้นครับก็ เห็น พี่ๆทุกคนให้กำลังใจ พวกเรา ไม่ว่าจะเป็นออฟเป็นซันนี่หรือว่าจะเป็นทุกๆคนใน เอ เอฟ หก ครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้รักเหมือนกับว่ารักศิลปินมากที่สุดคนเดียวก็คือเขารักทั้งหมดเลยรักทุกคนเลยฮะแต่ว่าอันนี้ก็เป็น
เขาปันใจไปให้น้ำคงน้ำแข็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> อันนั้นอาจจะเป็นเพราะหน้าตาดีครับ
หน้าตาดีเออไม่รู้ดูน้ำแข็งหน้าตาดีได้ไงเมื่อคืน พี่ก๊อฟ
ครับผมทรงเดียวกับผมตอนบิ๊กแดนเลยครับเรียบแป้เลยฮะ
อ๋อเหรอ เออ แต่ความจริงเนี่ยเดี๋ยวนะน้องอิงความจริงที่บอกว่าให้เขาตลกขึ้นมาอย่างนี้อีกนิดนึงใช่ไหมความจริงอันนี้มันเป็นอาจจะเป็นบุคลิกของพี่เขานะเป็นบุคลิกของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
พี่อ่ะพี่ก็พยายามแบบเล่นให้มันตลกนะแต่หน้าพี่มันไม่ไปจริง พี่พี่ดูนะพี่ดูก่อนบ่ายคลายเครียดหรือว่าดูพวกเอ่อ บางรักซอยเก้าอะไรเงี้ยที่เขาจะต้องแบบมีตลกให้มันพีคขึ้นอีกอ่ะพี่ก็ฝึกนะ เดี๋ยวพี่ฝึกแล้วเดี๋ยวพี่จะมาโชว์น้องคนแรก
เออเออ
นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเตรียมจัดให้เขาเลยนะใช่ไหมเออค่ะเออ
<laughs> ได้ ได้ได้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาถึงแม้ว่าบางทีเราทำงานแล้วเราเหนื่อยพอเรา มาปุ๊บมันเหมือนกับว่าขอนอนขอพักผ่อนอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเออ
อืม
ที่พี่เขาต้องการให้เรามาพักผ่อน อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าบางทีผมกับซันนี่ก็คิดว่าเออทำไมเราเรา
อืม เราต้องมาทำงานเหรอ
เราเราเรา
หรือไง
คือมาทำงานหมายหมายถึงว่าเราเราต้อง take care เขาบ้างอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบจะคิดจะหาอะไรมา
ค่ะ อืมอืมอืม
มาคุยหรือว่ามาเล่นบ้างแต่พอ
แต่ว่าแต่อย่างนี้เดี๋ยวพี่บอกเนี่ยเผื่อเผื่อเราไปญี่ปุ่นด้วยกันเขาจะได้ทุกคนจะได้เข้าใจใช่ไหมเออพี่จะบอกงี้ทริปดาราเดลี่เนี่ยความจริงคือเราเรามักจะบอกว่าเวลาที่เราพาศิลปินมาเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้เอ่อความจริงแล้วเนี่ยคือไม่อยากให้คาดหวังว่าน้องต้องไป
ก็ดีครับ
service เพราะความจริงเราถือว่าเรามาเที่ยวกันแบบครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ใช้น้องทำงานเยอะแยะแล้วน้องแกอยากจะนอนตื่นกี่โมงก็ได้เราก็ไม่ว่านะ <laughs> ประมาณนั้น อะไรนะ
ทำไมกุ้งพี่กุ้งย้ำจังครับ
เออ เอออะไรนะ
<laughs> ทำไมพี่กุ้งย้ำตั้งแต่แล้ว
ไม่ใช่พี่เสียดายว่าเขาบรรยากาศดีแล้วเขาไม่ได้ตื่นมาดูเขาตื่นมาแดดมันออกแล้วแค่นั้นพี่ปรารถนาดี
ตื่นปุ๊บ อ่า
โอเค
เปิดเปิดม่านมาดูครับว่าใครทำอะไรบ้าง
เออ ใครทำอะไรบ้างเออนั่นแหละก็คือแค่เสียดายว่าตื่นเช้าเช้ามันอากาศสดชื่นแล้วไปนอนต่ออย่างนี้เขาก็ทำถูกแล้วเขาแค่มาดูอ่านิดนึงโอเครู้แล้วเป็นไงมาถึงเมืองกาญละคือคือคือโดยปกติดาราเดลี่จัดเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้ให้เขาต้องทำเยอะเพียงแต่ว่าพอพอให้น้องเหมือนกับน้องก็มาพักผ่อนด้วยพี่มองว่าก็มาพักผ่อนกับเราแล้วก็แล้วก็เราก็มีความสุขกันประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคือก็จะเห็นว่าไม่ค่อยมีสคริปต์เยอะเราก็พูดกันสดๆเพราะว่าอันนี้เราก็เป็นทีมงานที่เราไม่ได้เราไม่ได้เป็นธุรกิจของเราอ่ะคือเราไม่ได้มีจ้างทัวร์มาจัดหรืออะไรเราก็เราก็ทำกันเองก็ก็ก็สบายๆนะ
แล้วก็ปิดครับ ก็
เออประมาณนั้น
ขอขอขอบคุณครับพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณดาราเดลี่ด้วยครับที่เปิดโอกาสให้ออฟกับซานิเนี่ยได้ได้มีโอกาสมาเที่ยวมาพักผ่อนสถานที่สวยๆครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสอีกก็
ค่ะ อืม นะโอเค
ฮะ <laughs> เข้าประเด็นครับ
เข้าประเด็นได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวนะ
ที่นี่ถือว่าแบบขนาดแบบเหมาะมากเลยนะครับว่าคนประมาณนี้ครับเพราะว่าถ้าอย่างบางทีเยอะไปอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่อบอุ่นเท่าไหร่
พี่ อ่าก็พี่ถึงบอกว่าถ้าคันที่สองไม่เต็มน้องไม่ให้มา <laughs> ไม่ใช่อะไรเพราะคุณพ่อเขาบอกว่าเมื่อกี้ที่ที่ที่น้องออฟก็บอกว่าเอ่อจองนานกว่าจะมาเพราะว่าความจริงก็คือด้วยความที่ว่าคิวคิวของเขาสองคนก็คือเราเราอยากล็อกยาวๆนิดนึง
ของเขาคนเดียวมั้งครับ
อ๋อ ใช่เอออีกหน่อยเราก็เราก็จะโด่งดังพอออกบริษัทสร้างสุขใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่ครับถูกต้องครับ
เออเดี๋ยวพี่ถามเดี๋ยวพี่เข้าเรื่องละครนิดนึงนะคือดาราเดลี่เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจไอเดียพาวเวอร์แล้วเราก็มีรายการรายการละครนะคะที่ทำอยู่กับโมเดิร์นไนน์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองเอ่อที่เมื่อเช้าบอกคิดอยู่อีกสองสามเรื่องคืออันนั้นเป็นงานเรื่องอื่นที่กำลังจะทำนะคะเอ่อตอนนี้พี่จะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคอนเซปต์ของบริษัทสร้างสุขเนี่ยมันจะต้องเป็นคือคนที่มีปัญหา
ฮะ นะฮะ
หรือไม่มีความสุขในชีวิตแล้วก็เดินเข้ามาให้บริษัทสร้างสุขเนี่ยช่วยทำให้ชีวิตเขามีความสุขนะ
อืม
ในชีวิตของออฟเนี่ยมีเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาหรือไม่มีความสุขที่สุดอ่ะเดี๋ยวพี่จะ
เอ
เออ่
ออย่างอย่าง เมื่อคืนแล้วกันครับเมื่อคืนที่ผมเตรียมเพลงมานะแล้วคือกะว่าจะร้อง
อ่ะ อ่ะ เออ
ที่นี่เป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
อย่ารักฉันเลยครับ
ฉันเลยอ๋อโอเค
นั่นแหละฮะ แล้วก็ล่มหมดเลยครับซึ่ง
แต่พี่พี่นับถือออฟอย่างหนึ่งนะ
ฮะ
คือออฟนิ่งมากเลยเมื่อคืนเนี่ย คือ
<laughs>
คือก็มันไม่ได้เขาก็นิ่งๆอะเนาะก็มันไม่ได้จริงๆเนาะมันจำไม่ได้
คือมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ที่ที่แย่สุดแล้วก็เลวร้ายที่สุดของของศิลปินนะครับ
อ่า นั่นน่ะสิพี่ก็กำลังรออยู่ว่าจะมีใครพูดไหมไม่มีใครพูดเลยคือมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบนะ
ใช่ครับ
เอาพี่ก็นึกว่าอินในเพลง
คือ
<laughs> อินอินด้วยครับแล้วก็ลืมด้วยฮะ
เออ ลืมด้วยอ๋ อ่ะนี่ช่วยแก้ให้อีก <laughs> คือความจริงแล้วอย่างอย่างคือถ้าถ้าพูดถึงบังเอิญอันเนี้ยมันเป็นคนที่รักน้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นคือทุกคนก็มองข้าม แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นงานอีเวนต์งานจ้าง แล้วมันเกิดเคสเมื่อคืนเนี้ยมันก็จะดูไม่ดีกับน้องเองนะ
ใช่ครับ ครับ ฮะ
เอออันนี้ก็ก็คือพี่มองว่าสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของสมาธิไหม
ฮะ
เออเป็นเรื่องของสมาธิแล้วก็การฝึกซ้อม
ใช่ครับ
เออเมื่อคืนนี้คือความทุกข์เหรอเออความทุกข์
<laughs>
อืมโอเค
ฮะก็ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดโอกาสหน้ามีใหม่ก็ให้เรามาเจอกันอีกครับ
ไม่เป็นไรคือแต่สุดท้ายเรื่องผิดพลาดมันเกิดกันได้นะก็แค่ว่าเรารู้ว่าอันเนี้ยคือโชคดีที่น้องเขารู้ว่ามันคือข้อผิดพลาดแล้วก็อะไรนะช่วยร้องได้อ๋อเมื่อคืนนี้ร้องไม่ได้เออแต่เมื่อคืนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชมทริปนี้หน่อยนะเราจัดมาก็หลายทริปแล้วแต่ทริปนี้เป็นทริปที่มีป้ายไฟเรางงมากเป็นทริปที่มีป้ายไฟทุกทริปเราไม่เคยมีป้ายไฟนะเออแล้วก็เลยเห็นบรรยากาศคล้ายๆแบบว่านะเออก็สนุกดีแล้วก็แล้วก็เห็นว่าทุกคนไหนมีคนพูดบอกว่าเพลงแฟร์เนี่ยมันร้องยากมันนู่นนี่นั่นมันอะไรแล้วทำไมเมื่อคืนนี้โอ้โหพี่ก็งงมากเลย
โอ้ใส่สุดครับทุกคน สุดยอดเลยเอ้ยเดี๋ยวผมเอ่ออยากรู้ครับอยากรู้ว่า Destiny
อืม
เออคิดว่าซันนี่ร้องได้ไหมได้ครับอ่าผมว่าเนี่ยเขาเป็นเป็นอะไรที่แบบมีมิตรภาพกับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็แบบเหมือนกับว่าให้ให้เอ่อช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะเวลา
เราไม่ได้
เฮ้ยเวอร์ผมแอบถามเขาแล้วว่าร้องได้ไหมเขาก็ตอบร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ตลอดนะฮะ
แต่เมื่อวานนี้เมื่อกี้ที่เขาบอกช่วยเพื่อนก็จริงนะคือคือเมื่อคืนเนี้ยที่พอออฟเขาร้องไม่ได้เขาก็คว้าไมค์มาแล้วเขาก็ช่วยร้องเออก็ถือว่าเขาก็แก้สถานการณ์ไม่เขาก็ก็โอเคไงคือหมายถึงว่าเอ่ออันไม่เขาเป็นเด็กเขาเป็นเด็กฉลาดอะไรเนี่ยเราก็เขาเป็นเด็กฉลาดไงเขาก็รู้สถานการณ์เพียงแต่ว่าออฟเขาก็นิ่งเพียงแต่ว่าคราวหน้าก็อย่าให้มีอีกเนาะ
ครับ ครับผม
เออไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามันเกิดกันได้แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะชิวๆไปเนาะ
นะฮะ
เออแล้วก็เล่นเกมเหนื่อยไม่ใช่อะไรเพราะมีคนนั่งอยู่ข้างๆพี่ก็แก้ตัวให้ใหญ่เลยเออถ้าเขาร้องเลยก็คงจำได้ค่ะแต่นี่บังเอิญเขาเล่นเกมเหนื่อยมากเลยทำอะไรก็ไม่รู้แก้ตัวให้ใหญ่เลยนะใครนั่งข้างพี่ก็ก็เข้าใจแล้วแหละเนอะพี่สุเนาะอะไรนะ
ให้ซันนี่พูดบ้างดีกว่าครับ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณครับ